สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันพุธที่ 13 มีนานะครับ 2567 ก็วันนี้ผมมีพระ เป็นสายวังนะครับ เป็นสายวัง เป็นพระเปียกทองสายวัง ที่ มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านให้มาแบ่งปันนะเป็นเปียกทองนะครับ เป็นเปียกทองสายวัง ก็แบ่งปันกันในราคา 350 บาท เอาตามความชื่นชอบนะครับ เอาตามความชื่นชอบ มีโอน มีปลายทางนะครับ ก็ผมไลฟ์ให้ดูจะๆเลย ปิดก็ปิดตามรายการนะครับ รายการละ 350 บาท มาดูกันได้เลยนะครับ รายการที่ 1 มีกรอบให้ด้วยนะ มีกรอบให้ด้วยนะ เป็นพระเปียกทองเนี่ยใส่กรอบอย่างนี้เลย อย่างงี้เป็นพระเก่าพระเก็บนะครับ เก่าเก็บ เป็นสายวังนะ สายวังนะครับ สายวังก็ใครชื่นชอบในสายวังพุทธคุณสายวังก็เก็บได้เลยนะครับ ในราคาบ้านๆ350 บาท เบาๆรายการที่ 1 นี่เป็นพุทธซ้อน เห็นไหมครับ เป็นเปียกทองนะ สวยงามมาก เป็นพุทธซ้อนนะครับ ไม่แกะนะครับ ไม่แกะ แกะแล้วใส่ลำบากครับ ใส่ยากมาก นั่งใส่จะไม่เหมือนเดิมนะเนี่ย นี่เขาใส่มาสวยมากแล้ว ข้างหลังจะเป็นตาชดา ชดานี่ก็รัชกาลที่ 4 เนาะ นี่เลยนะครับ เป็นพุทธซ้อน นี่เลยนะครับ เป็นพุทธซ้อน สวยงามมาก เป็นสายวังนะครับ รายการที่ 1 ปิดตามรายการนะครับ ปิดตามรายการ จะได้ตรงปก รายการที่ 2 ครับ นี่เป็นพุทธซ้อนนะครับ เป็นพุทธซ้อนนะครับ นี่ เป็นพุทธซ้อน สวยงามมาก เป็นเปียกทองพุทธซ้อนนะ เห็นไหมพระสององค์อ่ะ มีพระสององค์แล้วก็มีฐานสิงห์เห็นไหมสวยงามมาก อยู่ในกรอบนะ ผมไม่แกะนะครับ แล้วก็มีชฎาเห็นไหมครับ ข้างหลังจะเป็นตาชฎารัชกาลที่ 4 นี่เป็นเปียกทองนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย เขาแบ่งปันกันนะครับ รายการที่ 2 ครับ รายการที่ 2 เอาตามภาพเลยนะครับ เอาตามภาพเลย เอาภาพให้ฟ้องแล้วก็ปิดตามภาพเลยนะครับ ตามรายการเลย จะได้ตรงปกนะครับ บอกหมายเลข อันนี้หมายเลข 3 ครับ หมายเลข 3 เป็นสมเด็จนะครับ นี่สวยงามมาก เป็นเปียกทองนะครับ นี่สวยอย่างนี้อยู่ในกรอบไม่แกะนะครับ สมบูรณ์แน่นอนครับ สมบูรณ์แน่นอน แกะแล้วผมใส่ลำบากนะครับ นี่ชฎานะครับข้างหลัง นี่เลย ชฎานะครับ ก็รายการที่ 4 นะชฎาก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ นี่สวยงามมาก รายการที่ 3 ครับ รายการที่ 4 ครับ นี่ เป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จ นี่ เป็นสมเด็จเปียกทองนะครับ มาแบ่งปันกัน เป็นสายวัง ข้างหลังมีชฎานะครับ นี่ รายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 5 ครับ นี่มีชฎานะครับ รายการที่5นะครับ คราบไข่เขาขึ้นมาปกคลุมนะถ้าเขาผมปัดนี่น่าจะเงาวับเลยนะครับนี่ ดูนะครับนี่ รายการที่5นะครับนี่5และ6นะครับคราวนี้รายการที่6นะครับนี่เป็นเปียกทองสวยๆเลยนะครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ อยู่ในกรอบ ของผมไม่แกะนะครับ นี่ ไม่แกะ มีชฎาข้างหลังเห็นไหมครับสวยงามมาก นี่รายการที่6นะครับในกรอบสวยๆอย่างนี้เนี่ยซูมให้ดูเลยเป็นเนื้อเปียกทองนะครับ เป็นเนื้อเปียกทองที่สวยๆเลยนะครับ เนี่ย เป็นสายวังนะครับรายการที่6รายการที่7ครับ นี่ เปียกทองเป็นสมเด็จเปียกทองนะครับมีชฎาข้างหลังสวยงามนะครับ นี่รายการที่4ชฎานะครับ นี่สายวังนะครับสายวัง นี่สวยงามเลยนะครับสวยงามมีชฎาด้วย คมชัด การที่7แบ่งปันกันนะครับ350 บาท350 บาทเป็นสายวังนะครับสายวังเปียกทองสวยๆครับ นี่รายการที่8ครับ นี่คราบคงคราบไข่ขึ้นปกคลุมเลยนะครับเป็นเปียกทองอายุอานามต้องเก่ามาก นี่ข้างหลังเป็นชฎาครับ รายการที่8ครับ ติดตามรายการนะครับจะได้ตรงปก รายการที่9ครับนี่หนักนะครับไม่ใช่เบานะครับหนักนะครับ อันนี้จะเขียนคำว่าหลวงพ่อโตนะครับเมตตา24รศ44นี่เลยนะครับ45หรือ44นี่แหละเหมือนกันแล้วครับปีเดียวไม่ต่างกันแล้วครับรศ นี่สวยงามนะครับ นี่เกศทะลุซุ้มนะครับสมเด็จเปียกทองสวยๆ รายการที่9ครับ ติดตามรายการนะครับติดตามรายการที่10นะครับนี่ หลวงพ่อโตเหมือนกันนะครับเมตตารศ45นะครับ45มีหัว นี่เห็นไหมครับเปียกทองสวยๆเลย นี่พิมพ์ทรงสวยมากนะครับ นี่ รายการที่10นี่รายการที่10นะครับรายการที่10 รายการที่11ครับนี่ เนี่ยเนื้อเปียกทองนะครับเป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มด้วยสวยงามมากสวยงาม นี่หลวงพ่อโตเมตตารอส45นะครับ นี่ แบ่งปันนะครับแบ่งปัน รายการที่11ครับ รายการที่12ครับ หลวงพ่อโตนะครับเมตตารอสอนะครับ44หรือ45นี่แหละเห็นไหมครับ นี่ เป็นเนื้อเปียกทองของวังหน้านะครับสวยๆเลยสายวังนะครับเกศทะลุซุ้มนี่ เห็นไหมครับสวยงามมาก นี่12ครับ13ครับนี่โอ้โหเป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับนี่ดูเนื้อดูไข่นะครับสนิมเขียวกินแล้วนะครับนี่ ดูนะครับขนาดกินเปียกทองยังกินนะครับเก่าขนาดไหนนะครับเป็นสายวังนะครับคุ้มนะครับสวยมาก นี่ วัดระฆังรศ24นะครับนี่เลย นี่เลยตามวาระนะครับตามวาระนี่สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่13ครับ14ครับนี่ เกศทะลุซุ้มนะครับมีหูหนึ่งข้างมีเส้นคอด้วยเห็นไหมครับนี่เป็นพระเปียกทองนะครับสวยงามมากไข่เคยขึ้นสวยงามมาก นี่ตามอายุนำต้องเอาไป เอาอะไรปัดๆนะแต่เงาแวบแต่ยาเลยครับปล่อยให้อย่างนี้นะครับเป็นความเก่าธรรมชาติดีนะครับ นี่วัดระฆังรศ24นะครับข้างหลัง นี่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่รายการที่14ครับ ปิดตามรายการที่ผมไล่ไปนี่แล้วนะครับ รายการที่15ครับ นะครับ สวยงามมากนะครับนี่ นี่ข้างหลัง เป็นเหรียญ น่าจะเป็นร5นะหรือร4ไม่รู้นะครับข้างหลังจะมี เหมือนคล้ายมีเหรียญฝังอยู่นะพอดีคาบไข่เขาขึ้นปกคลุมนะครับเลยไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ แต่สวยงามมาก นี่ต้องดูข้างหน้าครับเป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มที่สวยงามมากนะครับ นี่เลยเป็นเนื้อเปียกทองนะครับ รายการที่15ครับ16ครับนี่ เห็นไหมครับคาปกคลุมนะครับสนิมกินแล้วนะครับเป็นเปียกทองนี่สวยงามจริงๆนี่ งามมากเป็นเปียกทองนะครับ นี่จะมีเหรียญฝังอยู่น่าจะรอ4หรือรอ5ไม่รู้นะครับไม่รู้ดูไม่เห็นนะครับก็เอาตามที่ผู้รู้ได้เปรียบอันนี้ผมบอกบ่อยๆนะครับ นี่แต่เนี้ยสวยงามมาปกคลุม นี่เลยนะครับ ใครรู้ประวัติศาสตร์ก็ได้เปรียบนะครับรายการที่16ครับเพราะว่าเราแบ่งกันแบบเบาๆนะครับ350 บาท เป็นของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับอุ้ย มา เนี่ยเบอร์โทรนะครับ16แล้วคราวนี้17ครับ นี่เปียกทองสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเนื้อโอ้โหไข่เขยขึ้นปกคลุม อยากให้เงานี่เอาแปรงปัดนะครับแต่ผมแนะนำอย่าปัดเลยครับปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับเพราะความเก่าเนาะไข่เขยก็จะขึ้นเนี่ยข้างหลังจะเป็นเหรียญ ผมไม่รู้นะเป็นรอ5หรือว่ารอ4นะครับแต่ก็นี่ท่านผู้รู้ก็ปิดไปแนะนำด้วยก็ได้นะครับ นี่ให้ดูตามภาพกันแล้วกัน นี่ รายการที่17นะครับ18ครับนี่ ครับผม นี่เลย ไข่ขึ้นปกคลุมสวยงามนะครับ นี่ เป็นเปียกทองนะครับ นี่ รายการที่18ครับนี่เลยนะครับมีเหรียญอยู่ข้างหลังนะครับฝั่งเดี๋ยวไม่รู้รอ4หรือรอ5นะครับดูกันเอาเองนะครับคุยขายนะครับ ก็ ผมก็ได้แต่ซูมให้ดูนี่เลย รายการที่18ครับนี่ มา มีพอสมควรนะครับเนี่ยไล่กันดูหลากหลายเลยแหละรายการที่19ก็ดูกันแล้วก็แบ่งปันกันในสนิมแดงขึ้นเลยเห็นไหมครับก็พูดง่ายๆแหละอายุอานาม100 กว่าปีนะ สายวังนะครับนี่ สายวังนะครับพุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ สายวังนี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากจะได้พวกนี้ก็พวกขุนนางพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับพอถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็ไม่รู้เรื่องรู้อะไรก็ออกมาแบ่งปันกันนะจะเป็นอย่างนี้มากกว่า นะบางทีก็ติดการพนงการพนันติดยงเอาไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่านะอันนี้คือเราสันนิษฐานนะครับ นี่ รายการที่19ครับนี่เลย รายการที่20ครับนี่เกศทะลุซุ้มพิมพ์คมๆสวยๆเลยนะครับเป็นเปียกทอง นี่มารดา24นะ สวยงามมาก นี่ดูเนื้อดิโอ้โหเนื้อเปียกทองสวยๆนะครับ ใครชอบในสายวังนะครับ เก็บได้เลยนะครับใครชอบในสายวังอะรายการที่20ครับ 21ครับนี่ เป็นเปียกทองสมเด็จโตอุลคังนี่เลยนะครับ นี่เป็นสมเด็จนะครับเป็นรูปสมเด็จ บิดาโต รอสอ24นะอันนั้นมารดานี่บิดานะครับ ลองดูนะครับ21ครับ22ครับนี่ สวยงามมาก2404ครับนี่มีพศข้างหลังด้วยนะครับเป็นเปียกทองที่สวยๆเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่เห็นไหมครับไขเคยขึ้นอายุอานาม นี่22ครับ ปิดตามรายการที่ผมไล่ไปเลยนะครับรายการละ350 บาทนี่เบาวิวๆเลย นี่23ครับนี่มีกรอบอะไรให้ด้วยผมไม่แกะออกจากกรอบนะครับนี่ก็ส่องให้ดูก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับซูมๆขนาดนี้แล้วนะครับไม่แตกไม่หักแน่นอนนี่ครับ2404นะครับนี่ สวยๆเลยรายการที่23นะครับนี่23สวยงาม24ครับนี่โอ้โหพิมพ์ทรงสวยมาก เห็นไหมครับเนื้อฉ่ำเลยนะครับไขเขยขึ้นตามอายุอานามนะครับ เป็นพระเปียกทองที่สวยงามมาก นี่ นะครับนี่พิมพ์โยโย่หักๆนี่คล้ายๆพิมพ์พระผงก็เป็นพิมพ์ลุงพุทธเนาะน่าจะเราเอาพิมพ์น่าจะได้พิมพ์เดียวกันไหมนี่2404นะครับ นี่ น่าจะใช้แม่พิมพ์เดียวกันไหมช่างคนเดียวกันไหมทำนี่เลยนะครับทำเปียกทองแล้วก็มีทำพระผงไปด้วยน่าจะมีส่วนนะเพราะโยโย่เหมือนกันเลยนะถ้าที่ผมดูเนี่ย เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะ2404ข้างหลังครับ รายการที่24ครับ รายการที่25ครับนี่นะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยสมบูรณ์ครับสมบูรณ์เป็นเนื้อเปียกทองนะครับไขเขยขึ้น2404นะครับข้างหลังระบุพศที่สร้างเป็นสายวังที่สวยๆเลยนะครับพุทธคุณนี้มากด้วยพุทธคุณนะครับสายวัง นี่แบ่งปันกันได้เลยนะครับเราบ้านๆนี่ราคาเอื้อมถึงกันทุกท่านนะครับ รายการที่25นี่แบ่งปันกันราคา350 บาทเบอร์โทรนี่เลยนะครับ นี่ข้างล่างนี่เบอร์โทร นี่เลย นะครับ26ครับนี่ ดูนะครับสวยงามมากนะครับดูนะครับตามชั้นตามฐานอะไรมีอะไรขึ้นมาไม่รู้นะครับนี่ นี่สีในกรอบสวยๆนี่เป็นนางเป็นผงสุพรรณด้วยนะด้านหลังนี่ สวยงามมากนะครับนี่ ไปปัด นี่เลยนะครับ นี่รายการที่26ข้างหลังเป็นผงสุพรรณนะครับ26ครับ27ครับนี่ สวยงามมาก ข้างหลังเป็นผงสุพรรณนะครับนี่ เป็นพระในเบญจภาคีนะครับนี่ ข้างหลังเป็นผงสุพรรณเป็นเปียกทองแล้วก็เป็นผงสุพรรณที่สวยงาม นี่ข้างหน้านะครับเป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มสวยๆเลย27ครับ28ครับนี่ สวยงามมากสวยงามมาก นี่เป็นผงสุพรรณนะครับ 28ครับรายการที่28ครับผม รายการที่29ครับนี่ทะลุซุ้มนะครับนี่สวยงามมาก นี่ก็เป็นผงสุพรรณนะครับด้านหลังนะครับเป็นพระมี2องค์เลยในองค์เดียวกันสวยงามมาก นี่ คราบไข่สนงสนิมขึ้นสวยงาม รายการที่29ครับปิดได้เลยนะครับไม่ต้องรอครับปิดก่อนได้ก่อน350 บาทมีโอนมีปลายทางนี่เบอร์โทรครับนี่เบอร์โทรนี่เลยครับผมชัดเจน30ครับนี่เป็นพระเปียกตัวโอ้โหเกรดคมมากครับองค์นี้ นี่เลยนะครับ ข้างหลังเป็นนางพญานะครับนี่พิษณุโลกข้างหลังเป็นนางพญาพิษณุโลกนะครับนี่ สวยมากมากนะครับ นี่30ครับ31ครับนี่โอ้โหมีรัศมีขึ้นเลยนะข้างบนนะโอ้ เส้นคอมี2เส้นเลยนะองค์นี้ เห็นไหมเกศนี่กลมเป็นมะตูมเลยสวยงามมากนะครับสวยงามมากนี่ สนิมขึ้นแล้วนะสนิมแดงขึ้นนี่ถือว่าวันนะโลหะนี่เก่ามากนะครับ นี่ ข้างหลังเป็นนางพญาครับนี่สวยงาม นี่เลยนะครับองค์นี้สวยงามมากเก่ามาก นี่31ครับ ตามภาพนะครับปิดตามภาพ350 บาทปิดได้เลยนะครับไม่ต้องรอนี่เบอร์โทรจัดได้เลยนะครับนี่จัดได้เลยเบอร์โทรก็มีนี่ จัดได้เลยปิดได้เลยนะครับจะได้ก่อนนะครับปิดก่อนได้ก่อน นี่โอ้โห งามมาก นี่ เก่ามาก32เป็นนางพญาข้างหลังนี่นางพญา มีเส้นคงเส้นคอด้วยสวยงามมาก นี่ เป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะด้านหลังนะครับด้านหน้าเป็นพระสมเด็จ32ครับ 33ครับ นี่ไขเคยขึ้นแล้วนะครับความเก่า ตามภาพนะครับ33นะครับใครชื่นชอบในสายวังนะผมบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับเป็นเปียกทองข้างหลังเป็นซุ้มเป็น พระรอดลำพูนนะกุมหาวันนะ นี่ ข้างหน้าเป็นพระสมเด็จสวยๆเลยนะครับนี่พุทธคุณสุดยอดอยู่แล้วครับสายวัง กับบ้านๆราคา350 บาทมีโอนมีปลายทางนะครับนี่รายการที่33มา34พระนิรันตรายมั่งอันนี้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นเปียกทองนี่สวยๆเลยนะครับไม่แกะนะครับไม่แกะนะครับ นี่ข้างหลังเป็น วัดรอน วัดดอนหรือวัดรอนเนี่ยวัดรอนราชบำรุงเหรอ2509นะครับ นี่2509นะครับ พัทลุงเหรอ พัทลุงนะ วัดรอนพัทลุงนะมียันอย่างนี้ด้วยเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ2509เป็นเปียกทองนะครับ นี่ ใครชื่นชอบก็จัดไปเลยนะครับเป็นหลวงปู่ทวด24ครับ เอ้ย34ครับ34 35นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่สนิมขึ้นแล้วนะครับเป็นหลวงปู่ทวด นี่ ที่ออกอยู่วัดรอนพัทลุงนะนี่ วัดรอนพัทลุง2509ปี09นะครับนี่มียันพุทธ อย่างนี้ด้วยซ้อนนะ สวยงามมากนะครับนี่เป็นเนื้อเปียกทองหลวงปู่ทวดนะครับ35ใครชื่นชอบในหลวงปู่ทวดนะครับบอกเลยว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะหลวงปู่ทวดนะครับไม่มีตายโหงนะครับ เนี่ยปลุกเสกไม่ปลุกเสกไม่เกี่ยวนะตามที่ท่านว่านะใครที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวดนี่สุดยอดแล้วครับ นี่อันนี้เป็นวัดรอนนะเป็นเปียกทองนะผมก็ไม่รู้นะ อ่านเราตามข้างหลังนะครับท่านแบ่งนี่ให้มาแบ่งปันก็แบ่งปันนี่เป็นเปียกทองสวยๆนะครับเป็นหลวงปู่ทวด นี่เลยนะครับวัดรอนเนี่ยพัทลุง2509นะ นี่อยู่ทางใต้นะแล้วก็มียันพุทธซ้อนนะครับขึ้นไป นี่สวยงามสวยงาม สวยงามมาก36ครับติดตามรายการนะครับติดตามรายการ37ครับ นี่ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนี่เลย วัดรอนพัทลุง2509นะครับแล้วก็มียันพุทธซ้อนขึ้นไป เนี่ยสวยงามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด นี่ สุดยอด37ครับน่าจะเป็นพิธีใหญ่เหมือนกันนะถึงมีพระเปียกทองนี่นะ ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าท่านอายุนามก็เยอะแล้วน่าจะทันอยู่นะ นี่ท่านน่าจะได้มาแล้วก็มาให้แบ่งปัน เผยแพร่พุทธคุณกันนะครับหลวงปู่ทวด ในราคา350 บาทนะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนี่ เนื้อเปียกทองสวยๆเลย ข้างหลังเป็นวัดรอนพัทลุง2509นะครับนี่เลย เนี่ยแล้วก็มียันพุทธซ้อนนะอย่างนี้38ครับติดตามรายการเลยนะครับใครชื่นชอบปิดได้เลยผมก็ไม่รู้นะผมไลฟ์อย่างเดียวนะครับจะเป็นภาพเปียกทองที่สวยๆนะครับ นี่สวยงามมาก นี่เลย วัดรอนพัทลุง2509ปี09นะครับนี่มียันพุทธซ้อนด้วย นี่ลองดูนะครับลองดูสวยงามมาก นี่พิธีน่าจะใหญ่นะครับพิธีใหญ่นะมีพระเปียกทองนี่น่าพิธีใหญ่ นี่ ทวดนี่สุดยอดอยู่ละ39ครับรายการที่39 40ครับนี่หลวงปู่ทวดนะครับ วัดรอนวัด พัทลุง2509นะครับนี่มียันพุทธซ้อนเป็นเปียกทอง40ครับรายการที่40นะครับสวยๆอยู่ในกรอบนะครับผมไม่แกะนะครับแกะแล้วใส่ยากมากตามภาพนี้เลยไลฟ์ยังไงได้อย่างนั้น40 41ครับนี่หลวงปู่ทวดนะครับ นี่มียันพุทธซ้อนนะครับแล้วก็เป็นวัด ลอนนะครับพัทลุง2509นะปี09นะครับ นี่สวยงามมากเนื้อเก่าเป็นเปียก เป็นเนื้อเปียกทองนะครับนี่ชุบทองอ่ะดูง่ายๆนี่สวยงามมาก หลวงปู่ทวดนะครับพระนิรันตรายอยู่แล้วครับแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภนะครับครอบจักรวาล41เบอร์โทรครับข้างล่างนี่ปิดได้เลย นี่อ้าว นี่จะเลย นี่ปิดได้เลย มาอันนี้เป็น ขุนแผนนะ นี่เปียกทองสวยงามมาก เป็นขุนแผนนะคมมากเห็นไหมครับสวยงามมากนะครับ เป็นเปียกทองชุบทองอ่ะสวยงามนะครับไม่รู้ที่ไหนนะครับขุนแผน นี่ ขุนแผนชัยมงคลบ้างไม่รู้วัดใหญ่ชัยมงคลบ้างนะนี่นะครับ ลองดูนะครับนี่สวยงามเป็นขุนแผนนะครับ42เอาตามภาพนะครับชื่นชอบก็ปิดเลย350 บาทนะครับนี่เป็นขุนแผนเปียกทอง นี่เลย 43ตามรายการนะครับ 44นี่เป็นขุนแผนนะครับ เปียกทองสวยๆเลยนะครับ นี่สวยงามมาก 44ครับนี่45ครับนี่หมดครับวันนี้เป็นภาพเปียกทองล้วนๆเลยนะครับ ในราคา350 บาท แบ่งปันกันนะครับมีโอนมีปลายทางขอบคุณครับ